กรรมที่นำไปเกิด กิเลสอาสวะโดยตรงไม่ได้นำไปเกิดโดยตรงแต่เป็นต้นเหตุและเชื้อเพลิงที่ทำให้เกิดการสร้างกรรมซึ่งรวมถึงอาจินกรรมด้วยครับและเป็นกรรมนี่แหละที่นำไปเกิดลองมาทำความเข้าใจความเชื่อมโยงกันดังนี้ครับกิเลสอาสวะคืออะไร กิเลสอาสวะคือสิ่งที่หมักหมมอยู่ในจิตใจคอยทำลายความบริสุทธิ์ของจิตและไหลซึมซาบเข้าไปในอารมณ์ต่างๆทำให้จิตเศร้าหมองเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตกิเลสอาสวะหลักๆมี3อย่างคือดอกจันกามราคะความกำหนัดยินดีในกามคุณทั้ง5รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสดอกจันภวราคะความติดข้องยินดีในภพในการเป็นอยู่ในการดำรงอยู่ดอกจันอวิชชาความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคไม่รู้ตามความเป็นจริงกิเลสเหล่านี้เป็นเหมือนเชื้อที่ทำให้เราเกิดความอยากความพอใจความไม่พอใจความหลงผิดเมื่อจิตมีกิเลสเหล่านี้เป็นพื้นฐานก็จะผลักดันให้เรากระทำกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือใจกิเลสอาสวะเกี่ยวข้องกับอาจินกรรมอย่างไร กิเลสอาสวะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดการสั่งสมอาจินกรรมลองนึกภาพแบบนี้ครับดอกจันถ้ามีกามราคะและภวราคะเราอาจจะหมกมุ่นกับการหาความสุขทางโลกทำสิ่งต่างๆซ้ำๆเพื่อสนองตัณหาเหล่านั้นเช่นอาจจะชอบเที่ยวกลางคืนชอบดื่มเหล้าชอบเล่นการพนันบ่อยๆซึ่งสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นอกุศลอาจินกรรมที่สั่งสมพอกพูนขึ้นมาดอกจันถ้ามีอวิชชาทำให้เรามองไม่เห็นโทษของกิเลสมองไม่เห็นผลของกรรมก็จะยิ่งทำให้เราทำกรรมที่เป็นอกุศลซ้ำๆโดยไม่ตระหนักถึงผลที่จะตามมาเช่นโกหกเป็นประจำเพราะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเอาเปรียบผู้อื่นบ่อยๆเพราะคิดว่าไม่เป็นไรสิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นอกุศลอาจินกรรมที่รุนแรงขึ้นในทางกลับกันหากเราเริ่มเข้าใจธรรมะฝึกฝนตนเองเพื่อลดกิเลสเช่นพยายามลดความอยากลดความยึดมั่นถือมั่นก็จะทำให้เราสร้างอาจินกรรมที่เป็นกุศลได้ง่ายขึ้นเช่นการให้ทานบ่อยๆการรักษาศีลเป็นประจำการเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมออาจินกรรมนำไปเกิดอย่างไร ตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้อาจินกรรมคือกรรมที่ทำบ่อยๆจนเป็นความเคยชินมีกำลังแรงมากและเป็นกรรมที่มีแนวโน้มจะส่งผลก่อนกรรมอื่นในการนำไปเกิดเมื่อบุคคลจุติตายไปแล้วพลังงานของกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจินกรรมที่สั่งสมมาตลอดชีวิตจะเป็นตัวกำหนดว่าจิตวิญญาณนั้นจะไปปฏิสนธิเกิดใหม่ในภพภูมิใดดอกจันหากอกุศลอาจินกรรมมีกำลังแรงกว่าอาจส่งผลให้ไปเกิดในอบายภูมินรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานดอกจันหากกุศลอาจินกรรมมีกำลังแรงกว่าอาจส่งผลให้ไปเกิดในสุคติภูมิมนุษย์เทวดาดังนั้นกิเลสอาสวะจึงเป็นเหมือนรากเหง้าที่ทำให้เกิดอาจินกรรมและอาจินกรรมนี่แหละที่เป็นตัวตัดสินว่าเราจะไปเกิดที่ใดครับการที่จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นั้นจึงต้องมุ่งไปที่การดับกิเลสอาสวะเพราะเมื่อกิเลสดับลงการสร้างกรรมที่เป็นเหตุให้เกิดก็หยุดลง และนั่นคือหนทางแห่งนิพพานครับ หวังว่าคำอธิบายนี้จะช่วยให้เข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างกิเลสอาสวะ อาจินกรรมและการนำไปเกิดได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมยินดีตอบเสมอครับ กรรมที่นำไปเกิดมีอะไรบ้าง และกรรมใดนำไปเกิดก่อน ในพระพุทธศาสนากรรมที่นำไปเกิด ปฏิสนธิจนกรรม มีหลายประเภท และมีหลักการในการจัดลำดับความแรงหรืออำนาจในการส่งผลให้เกิดใหม่ ซึ่งโดยทั่วไปแบ่งเป็น 4 ประเภทหลักตามอำนาจในการส่งผล 1. คารุกรรม การุกาคัมมา หรือกรรมหนักดอกจันคืออะไร กรรมที่มีน้ำหนักมากที่สุดมีพลังอำนาจสูงสุดในการส่งผลให้เกิดทันทีในภพต่อไป โดยไม่เปิดโอกาสให้กรรมอื่นเข้ามาแทรกแซงดอกจันประเภทของครุกรรม ดอกจันอนันตริยกรรม 5 กรรมหนักฝ่ายอกุศล เป็นกรรมชั่วร้ายแรงที่สุดที่บุคคลพึงกระทำ และจะส่งผลให้ไปเกิดในนรกทันทีหลังตายดอกจันมาตุฆาต ฆ่ามารดาดอกจันปิตุฆาต ฆ่าบิดาดอกจันออนหันตอฆาต ฆ่าพระอรหันต์ดอกจันโลหิตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิตดอกจันสังฆเภท ยุยงให้สงฆ์แตกกันดอกจันชาลาภีบุคคล กรรมหนักฝ่ายกุศล คือการบำเพ็ญฌานจนสำเร็จเมื่อผู้ได้ฌานตายไปมักจะไปเกิดในพรหมโลกทันทีดอกจันการนำไปเกิดครุกันมาจะเป็นกรรมแรกที่ส่งผลทันทีหลังการจุติ ตาย ไม่ว่าจะมีกันมาดีหรือกรรมชั่วอื่นๆที่เคยทำมาก็ตาม 2 อาจินกรรม อาสินาคัมมา หรือพหุลกรรม กรรมที่ทำบ่อยๆ ดอกจันคืออะไร กรรมที่ทำบ่อยๆ ทำจนเป็นความเคยชิน ทำจนเป็นนิสัยทั้งกรรมดีและกรรมชั่วเป็นกรรมที่มีกำลังรองลงมาจากครุกรรมดอกจันตัวอย่าง ดอกจันกุศลอาจินกรรม เช่นการให้ทานเป็นประจำ รักษาศีลเป็นนิจ เจริญภาวนาทุกวัน มีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นเสมอดอกจันอกุศลอาจินกรรม เช่นการโกหกเป็นนิสัย นินทาว่าร้ายผู้อื่นเป็นประจำ ดื่มสุราหรือสิ่งเสพติดเป็นประจำดอกจันการนำไปเกิด หากไม่มีครุกรรมส่งผลอาจินนกรรมมาจากเป็นกรรมถัดมาที่มีอำนาจส่งผลให้เกิดในภพต่อไป ซึ่งอาจเป็นสุคติภูมิ เกิดเป็นมนุษย์ เทวดา หรือทุคติภูมิ เกิดในอบาย ขึ้นอยู่กับว่าเป็นอาจินนกรรมดีหรือชั่ว3อาสันนกรรม อสันนาคัมมา หรือกรรมใกล้ตายดอกจันคืออะไร กรรมที่ทำก่อนตายหรือกรรมที่ถูกนึกถึง ระลึกถึงได้ชัดเจนที่สุดขณะใกล้จะตาย อาจเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ได้ดอกจันตัวอย่าง ผู้ที่สำนึกผิดในบาปที่เคยทำมา และกลับใจทำความดีอย่างจริงจังก่อนตาย หรือผู้ที่ปลงใจแล้วว่าตนได้ทำความดีมาตลอดชีวิต เป็นต้นดอกจันการนำไปเกิด หากไม่มีครุกรรมและอาจินนกรรมที่โดดเด่น อาสันนอกันมาจะเป็นตัวกำหนดภพภูมิใหม่ อย่างไรก็ตามอาสันนกรรมมักจะมีกำลังด้อยกว่าอาจินนกรรม เพราะเป็นเพียงกรรมที่เกิดจากการนึกคิดในช่วงสุดท้ายเท่านั้น 4 กตัตตาเวทนียกรรม คาตัตตาคัมมา หรือกรรมสักว่าทำดอกจันคืออะไร กรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำไว้แล้วลืมไปหรือกรรมที่ทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจอย่างแรงกล้า ไม่มีเจตนาชัดเจน หรือกรรมที่เหลือจาก3ประเภทแรกดอกจันตัวอย่าง การทำบุญเล็กๆน้อยๆแล้วลืมไปหรือการพลั้งเผลอทำบาปโดยไม่ตั้งใจดอกจันการนำไปเกิด หากไม่มีกรรมใน3ประเภทแรกส่งผลเลยกตัตตาเวทนียกรรมจะเป็นกรรมสุดท้ายที่พอจะมีโอกาสส่งผลให้เกิด ลำดับการส่งผลของกรรมที่นำไปเกิด โดยสรุป ลำดับการส่งผลของกรรมต่อการเกิดใหม่จากแรงที่สุดไปหาเบาที่สุด คือ ดอกจันครุกรรม กรรมหนัก ดอกจันอาจินนกรรม กรรมที่ทำบ่อยๆ ดอกจันอาสันนกรรม กรรมใกล้ตาย ดอกจันกตัตตาเวทนียกรรม กรรมสักว่าทำ ดังนั้นครุกรรมจึงเป็นกรรมที่นำไปเกิดก่อนกรรมอื่นใดทั้งหมดครับ หากไม่มีครุกรรมอาจินนกรรมก็จะมีอิทธิพลมากที่สุดในการนำไปเกิด และเป็นลำดับต่อไปตามที่กล่าวมา การเข้าใจเรื่องนี้ช่วยให้เราตระหนักว่า การกระทำของเราในปัจจุบันไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ล้วนมีความสำคัญและเป็นปัจจัยในการกำหนดอนาคตของเราทั้งสิ้นครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ในทางพระพุทธศาสนาการที่สัตว์ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ถือเป็นสุคติภูมิซึ่งเป็นผลมาจากกุศลกรรมหรือกรรมดีที่ได้กระทำไว้ในภพชาติก่อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกุศลกรรมที่ประกอบด้วย ปัญญากรรมที่นำมาเกิดเป็นมนุษย์ได้นั้น โดยหลักๆ คือกุศลกรรมบท10ประการซึ่งแบ่งออกเป็น3ทางได้แก่กายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม 1. กายกรรม กรรมที่ทำด้วยกาย 3 อย่าง ดอกจันปานาติปาตาเวรมณี งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์มีใจเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ ดอกจันอทินนาทานาเวรมณี งดเว้นจากการลักทรัพย์ การไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ด้วยเจตนาทุจริต ไม่คดโกงไม่ฉ้อฉล ดอกจันกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม การไม่ล่วงละเมิดในคู่ครองของผู้อื่น ไม่ประพฤติผิดศีลธรรมทางเพศ 2. วจีกรรม กรรมที่ทำด้วยวาจา 4 อย่าง ดอกจันมุสาวาทาเวรมณี งดเว้นจากการพูดเท็จ การไม่พูดโกหกหลอกลวงพูดความจริงเสมอ ดอกจันปิสุนาวาจาเวรมณี งดเว้นจากการพูดส่อเสียด การไม่พูดจาให้ผู้อื่นแตกแยกทะเลาะกันแต่พูดเพื่อเชื่อมความสามัคคี ดอกจันผอรุสวาจาเวรมณี งดเว้นจากการพูดคำหยาบ การไม่พูดจาหยาบคายก้าวร้าวเสียดสีแต่พูดจาสุภาพไพเราะ ดอกจันสัมผัปปลาปาเวรมณี งดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ การไม่พูดจาเหลวไหลไร้สาระไม่มีประโยชน์แต่พูดจามีเหตุผลมีสาระ 3. มโนกรรม กรรมที่ทำด้วยใจ 3 อย่าง ดอกจันอนภิชฌา ไม่โลภอยากได้ของเขา การไม่เพ่งเล็งอยากได้สิ่งของของผู้อื่นโดยมิชอบ ไม่มีความอิจฉาริษยา ดอกจันอพยาบาท ไม่พยาบาทปองร้าย การไม่มีจิตคิดร้ายผูกพยาบาทเครียดแค้นผู้อื่นแต่มีใจเมตตาปรารถนาดี ดอกจันสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ การมีความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง เห็นชอบในเรื่องกรรมและผลของกรรม เชื่อในเรื่องบุญบาปเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่ใช่ความเห็นผิดเช่นเห็นว่าไม่มีบุญบาปไม่มีภพหน้า ปัจจัยสำคัญที่เสริมให้เกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ดอกจันทาน การให้ทานด้วยจิตศรัทธาไม่หวังสิ่งตอบแทนช่วยให้เกิดมามีทรัพย์สินบริวารและความสุขสบาย ดอกจันศีล การรักษาศีล การรักษาศีลห้าเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดในการเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นการรักษาความประพฤติให้ดีงาม ดอกจันภาวนา การเจริญภาวนา การทำสมาธิและเจริญปัญญาทำให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีดวงตาเห็นทรรม โดยสรุปการที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในปัจจุบัน เป็นผลมาจากการสั่งสมกุศลกรรมต่างๆ ทั้งทางกายวาจาและใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประพฤติในกุศลกรรมบท10และการมีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่นำไปสู่ภพภูมิที่ดี และเป็นพื้นฐานในการสร้างบารมีต่อไปเพื่อบรรลุธรรมในที่สุด